มีความสุขที่นี่ สื่อบราซิลรายงานโรซ่าต่อสัญญาบุรีรัมย์อีกฤดูกาล มีรายงานว่ากองหน้าทัพปราสาทสายฟ้าต่อสัญญากับถิ่นเซาะกราวไปอีกฤดูกาล สื่อกีฬาชื่อดังของบราซิลได้รายงานว่าซามูเอล โรซาได้ต่อสัญญากับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดออกไปอีกหนึ่งฤดูกาลเป็นที่เรียบร้อย อีกทั้งยังเผยบทสัมภาษณ์ของแข้งชาวบราซิลอีกด้วยว่า ผมมีความสุขที่จะได้อยู่กับทีมต่อ มันเป็นสิ่งที่ผมใฝ่ฝันว่าจะลงเล่นฟุตบอลในไทยและกับบุรีรัมย์คือหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาเซียน ผมจะทำงานให้หนักเพื่อให้เกียรติแก่เสื้อตัวนี้จนวันสุดท้ายและไม่ต้องสงสัยเลย เรามีทีมที่ยอดเยี่ยมและจะสู้เพื่อแชมป์ในฤดูกาลหน้า ผมไม่สงสัยเลยว่าเราจะทุ่มเททุกอย่างในทุกรายการที่เราแข่งขัน สำหรับผลงานของซามูเอล โรซาในฤดูกาลนี้กับทัพปราสาทสายฟ้า นอกจากจะช่วยให้ทีมพุ่งทะยานไปอยู่รองจ่าฝูงแล้ว เจ้าตัวลงสนามไป 11 นัด ยิงไป 5 ประตู 1 แอสซิสต์